ท่านสาธุชนทั้งหลาย ดิถีอาสาฬหบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่สาธุชน จักได้น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัท ให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ปฐมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้น คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทรงชี้บอกวิถีทางดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปด ที่เรียกอีกอย่างว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ ท่ามกลางภาวะการปัจจุบัน อันเต็มไปด้วยพยันตรายอันน่าหวาดหวั่น ที่คนทั้งหลายคิดว่าคงไม่อาจเกิดมีขึ้นแล้ว ก็กลับบังเกิดมีขึ้นอีกทั่วไปในโลก เช่นภัยสงคราม ทุพพิกภัย และภัยอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเป็นต้น ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสวัสดิภาพของผู้คนในวงกว้าง ท่านทั้งหลาย พึงหันมาพิจารณาทบทวนอริยมรรค โดยใช้หนทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสำคัญประการหนึ่ง ได้แก่สัมมาสังกัปปะ ซึ่งหมายถึงความคิดที่ถูกต้อง กล่าวคือความคิดที่จะลดละ ความอยากได้อยากมีจนเกินประมาณ ความคิดที่จะไม่พยาบาทจองเวรกัน และความคิดที่จะไม่เบียดเบียนกัน ขอจงช่วยกันระดมความคิดเห็นในทางสันติ ฉลาดในการปรึกษาหารือกันด้วยสัมมาวาจา เพื่อแก้ไขปัญหาของสังคมทุกระดับ ให้คลี่คลายไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้น รู้จักวางทิฏฐิมานะให้อภัย และมุ่งแผ่เมตตาต่อกันด้วยใจจริง วันอาสาฬหบูชา นอกจากจะเตือนใจ ให้ระลึกถึง พระคุณพระรัตนตรัย อันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้ว ยังอาจเตือนใจให้ทุกท่าน ตระหนักแน่วแน่ ในปณิธานแห่งสัมมาสังกัปปะได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น หากท่านประสงค์ให้สังคมไทย ร่มเย็นเป็นสุข ก็ขอจงหมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะ โดยเริ่มที่ตนเอง จากการมีสัมมาสังกัปปะอยู่ทุกขณะจิต เป็นการเกื้อกูลให้ตนเอง และสรรพชีวิตผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ต่างสามารถปลอดพ้นจากพยันตราย ทั้งที่เป็นทุกข์ประจำ และทั้งที่เป็นทุกข์จรทั้งหลาย ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เทอญ ขอเจริญพร